สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป ในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ เจอกันกับเก๋ในเนื้อหาของการเลี้ยงไก่พื้นบ้านค่ะ มี พี่น้องนะคะ แฟน แฟนเพจค่ะ โทรมาสอบถามนะคะ เกี่ยวกับ การปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ เลี้ยงไก่ค่ะ ก็เลย ได้ให้ข้อมูลไปนะคะว่า ปลูกเลี้ยงไก่ ควรปลูกแบบไหนค่ะ วันนี้นะคะก็เลยเพื่อจะให้เห็นภาพนะคะ ไม่ทราบว่าพี่น้องที่ โทรมาสอบถามนะคะ ดูอยู่หรือเปล่านะขณะนี้นะคะ ก็ถ้าดูอยู่ค่ะ อยากให้พี่น้องมาดูนะคะ การปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ให้ไก่เลี้ยงไก่ไม่ควรปลูกไว้ ใน บริเวณพื้นที่ไก่อาศัยอยู่ค่ะ ให้พี่น้องมาดูตรงนี้นะคะทำไมถึงไม่ให้ ปลูกในบริเวณที่เป็นคอกไก่หรือไก่ อาศัยอยู่ค่ะ อันนี้เป็นคอกไก่ที่เก๋ทำขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกหญ้าไว้ให้ไก่ค่ะ ปลูกไว้ให้วัวนะคะ แต่ว่าพอดีไก่ มันเยอะค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็ออกลูกเยอะเลยนี่ค่ะ ตามที่เห็นนะคะ ก็ พื้นที่ไม่พอก็เลยขยายเพิ่มนะคะ ขยายเพิ่มมาตรงจุดที่ปลูกหญ้าให้วัวค่ะ ก็เลยปล่อยให้กินหญ้าหวานไปนะคะ พี่น้องมาดูฝั่งนี้นะคะทำไมให้ปลูกหญ้าหวานแยกออกจากคอกไก่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าพี่น้องปล่อยไก่นะคะ ให้ จิกกินแบบนี้นะคะ หญ้าหวานจะไม่แตกกอค่ะ มีแต่ตายนะคะ นับวันยิ่งตายค่ะพี่น้องค่ะ อ่า นี่ค่ะ นี่นะคะ หญ้าหวานกำลังแตกกอจะงามนะคะ ตัดออกไปแล้วหลัง หลังตัดก็กำลังงามค่ะ แต่ว่าด้วย พื้นที่ไม่พอนะคะ ในการเลี้ยงไก่ก็เลยจำเป็นต้องเสียสละแปลงหญ้าแปลงนี้ไปค่ะ นี่ค่ะ เขาจะจิกกิน แบบนี้นะคะทำให้ไม่แตกกอค่ะ วันนั้นจึงแนะนำพี่น้องไปว่าให้ปลูกแยกนะคะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งเป็นหญ้าธรรมชาตินะคะ ก็ปล่อยให้เขาจิกกินไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ แนะนำว่าให้เป็นหญ้าธรรมชาติเกิดขึ้นเองดีกว่านะคะ ไม่ ต้องมาปลูกใน พื้นที่ที่เป็นคอกไก่ค่ะ จะทำให้เราเสีย ผลผลิตแล้วก็เสียเวลาค่ะ เสียแรงเฉยๆนะคะ เพราะว่าเขาจิกกินแล้วไม่แตกกอค่ะพี่น้องค่ะ แนะนำให้เราไปปลูกในพื้นที่แปลงอื่นแล้วค่อยมา สับให้เขากินนะคะค่อยมาสับมาปรุงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต่อไปไปดูค่ะว่าเอาในการเอาห้าหญ้าหวานให้ ไก่ นะคะให้ไก่กิน เอาให้แบบไหนไก่ถึงจะกินดีแล้วก็ โตเร็วนะคะ วิธีการคือแบบนี้ค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องนะคะนำหญ้าหวานมานะคะตัดมาแล้ว ใช้ไม้หรือค้อนทุบนะคะ ทุบเป็นแบบนี้นะคะถ้าเราสับเลยนะคะจะทำให้เศษหญ้าดิ้น มันจะละเอียดยากค่ะแต่ถ้าเราทุบแบบนี้นะคะมันจะไม่กระเด็นออกมันจะเหนียวยึดติดกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ค่อยใช้มีด มีดบางสับค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมันจะละเอียดเร็วกว่าที่เราได้ลำต้นมาแล้วก็สับเลยนะคะแบบนี้จะง่ายนะคะเป็นชิ้นเล็กๆไก่โตไก่เล็กนะคะแรกเกิดก็กินได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเราก็จะสับๆนะคะในส่วนของโคนต้นนี้ไก่ชอบมากค่ะ แต่ว่าอันนี้เก๋จะเอาทั้งใบทั้งต้นนะคะเพื่อให้ได้ปริมาณเยอะๆนะคะแต่จะใช้ตัวช่วยคือรำมาผสมค่ะ เขาก็จะกินทั้ง ก้านใบและก็ลำต้นนะคะหลังจากที่เราสับเสร็จเรียบร้อยค่ะเราก็จะมาปรุงด้วย รำข้าวนะคะ สาเหตุที่เราปรุงด้วยรำข้าวเพราะว่าจะให้รำข้าวเกาะกับ เศษหญ้าที่เราสับนะคะ เวลาเขากินก็จะได้ง่ายค่ะ ขั้นตอนการทำก็คือใช้รำแค่หนึ่งส่วนนะคะ หญ้าสองส่วนค่ะ รำหนึ่งส่วนหญ้าสองส่วนค่ะก็ เทน้ำใส่นิดนึงนะคะเพื่อที่จะคลุกเคล้ารำ กับหญ้า ให้เข้ากันค่ะถ้าเราไม่ใส่น้ำ รำมันจะไม่เกาะหญ้าแล้วทีนี้ ไก่ก็จะกินแต่รำก็จะไม่กิน หญ้าหวานนะคะก็จะกินจะกินส่วนน้อยค่ะแต่ถ้าเราทำแบบนี้ เขาจะได้กลิ่นหอมของรำเขาจะกินหญ้า หญ้าหวานทุกชิ้นหมดเกลี้ยงเลยนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ถ้าพี่น้องไม่มีรำก็ให้ ใช้เฉพาะ หญ้าหวานสับให้กินก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้กินดียิ่งกว่ากินหมดเกลี้ยงแนะนำให้ผสมรำนิดนึงค่ะ ถ้ามีรำน้อยก็ผสมนิดนึงพอหอมค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะคือเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้องแล้วก็จะเอาไปวางไว้นะคะในคอกไก่ค่ะ ไก่เขาก็จะค่อยๆเดินมากินนะคะพี่น้องดูตามภาพเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือไก่ไก่ตัวเล็กนะคะ เราสับแล้วก็ ผสมรำนิดนึงให้เขากินนะคะ ถ้าเราสับละเอียดไก่ตัวเล็กไก่ตัวโตนะคะ ก็ จะกินได้หมดค่ะ จะทำให้เราประหยัดนะคะ ในเรื่องของ อาการซื้ออาหารค่ะ เพราะว่าใน หญ้าหวานนะคะ มีโปรตีนสูงค่ะ ทำให้ไก่โตเร็วนะคะ เราก็ ซื้อแค่รำข้าว ซึ่ง ราคารำข้าวก็จะประหยัดกว่าราคาอาหารไก่ค่ะ กิโลกรัมแค่ ห้าถึงหก บาทนะคะ ก็แล้วแต่พื้นที่ค่ะพี่น้อง ในพื้นที่ของเก๋นี่คือกิโลกรัมละห้าบาทค่ะ บางร้านก็หกบาทนะคะ พี่น้องดูนะคะ แย่งกันกินนี่ค่ะ กินดีนะคะ อ่า ก็แนะนำพี่น้องแบบนี้ละกันค่ะ วิธีการเลี้ยงไก่ด้วยหญ้าหวานนะคะ ถ้าพี่น้องจะปลูกในแปลงไม่แนะนำนะคะ พี่น้องดูนะคะ เหลือแต่ตอค่ะ กินหมดแล้วนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณที่ไก่เดินนะคะ คือตอของหญ้าหวานค่ะ ฉะนั้นไม่แนะนำให้ปลูกในพื้นที่ที่ไก่อาศัยอยู่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดู ภาพ ไก่โตกินกันบ้างค่ะ ของเก๋นี่คือไก่โตหนุ่มสาวยังไม่มีนะคะ คือมีตัวเล็กนะคะ แต่จะให้ดูภาพ เอาให้ไก่ชนค่ะ หญ้าหวานก็สามารถเลี้ยง ไก่ชนได้นะคะ เราไปดูภาพไก่ชนกินกันค่ะ ค่ะ ทุกท่านคะ นี่ก็คือ อาการเอาหญ้าหวานนะคะ มาเลี้ยงไก่ชนค่ะ นี่ค่ะ กินดีนะคะ ทุกท่านคะ ดูเขาจะจิกกินตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะ อ่า การเลี้ยงหญ้าหวาน อ่า ขออภัยค่ะ การเลี้ยงไก่ด้วยหญ้าหวานนะคะ สามารถเลี้ยงได้ทั้งไก่เล็กและไก่โตนะคะ ก็ฝากพี่น้องไว้นะคะ ก็ เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยงไก่บ้านค่ะ ก็ไม่ต้องซื้ออาหารเยอะ ซื้อแค่ลำ เราก็มา อ่า บดหรือว่ามาสับหญ้าหวานผสม เราก็จะสามารถเลี้ยงไก่ให้โตเร็วได้แล้วค่ะพี่น้องคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็คงต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ อ่า ก็ฝากไว้นะคะ ไม่ทราบว่า พี่น้องที่โทรมาถามดูอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าดูอยู่ก็แนะนำเป็นแบบนี้นะคะ สับให้ไก่กินค่ะ ไม่ได้ปลูกไว้ในพื้นที่ที่ไก่อาศัยอยู่ อ่า สำหรับวันนี้ค่ะ พี่น้องคะ ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ